พี่เกดขาสวดจักรพรรดิมาเป็นปีแล้วค่ะ แต่ก็ทะเลาะกับแฟนบ่อยมาก ขอเลิกก็ไม่ยอมเลิก ตอนนี้หัวใจหนูว้าวุ่นมากเลย บางครั้งก็ไม่มีแรงจะสวดมนต์แล้วก็นอนสวดค่ะ โอ้ สูดหายใจลึกๆนะคะ คำถามที่พี่เกดจะถามกลับไปก่อน สวดจักรพรรดิมาตั้งเป็นปีแล้ว ทำอีท่าไหนหัวใจถึงยังท้อแท้ห่อเหี่ยวได้เอ่ย นั่นแสดงว่าหนูอาจจะสวดมนต์ด้วยปากลืมเผลอนะคะ ใช้ใจในการสวดมนต์ มันต่างกันยังไงคะ อ่ะ มานึกภาพนะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่เกดสวดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ใจพี่เกดจะเคยชินกับความร้อนรุ่ม ปากไปทางสมองไปทาง ไม่เคยเอาใจมาวนเวียนอยู่กับบทสวดนะคะ คือตัดคลื่นทุกอย่างออกไป จริงๆ ถ้าสวดจริงๆนะ แม้กระทั่งแฟนเราก็ยังลืมนะคะ เพราะเราจะมีอยู่แค่กับหลวงปู่แล้วก็บทสวด หลวงปู่แล้วก็บทสวด แล้วก็เสียงสวดมนต์ของเรามันวนเวียนอยู่แค่ สามสี่ อย่างตรงนี้เองอะค่ะ การที่เราสวดแล้วเรายังมี perception ในการไปเกลียดใครได้เนี่ย แสดงว่าตอนสวดนั้นนะคะ ที่สวดมาเป็นปีน้อยมากที่จิตมันจะวนเวียนอยู่กับบทสวดแค่เพียงอย่างเดียว ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการสวดแบบนะโมพุทธายะเปล่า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 ปากสวดค่ะ แต่ใจไม่รู้วิ่งวอกแวกวุ่นวายไปไหน เพราะฉะนั้นใจก็เลยมีทรงที่ชำนาญในการวอกแวกวุ่นวาย แค่เห็นเงาสามีหรือแฟนเดินผ่านเนี่ยปุ๊บ มันมาอีกแล้ว รำคาญมันอีกแล้ว เกลียดมันอีกแล้ว อยากเลิกกับมันจังเลย ปากก็สวดนะ แต่ใจคิดละ รำคาญเขา แอบเห็นอะไรไหมคะ ใจยังวอกแวกวุ่นวายได้เก่ง เพราะใจมันไม่สามารถรวม หรือจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ ดังนั้นแล้วลองไปปรับการสวดมนต์นะคะ ถามพี่เกดมาว่าจะต้องทำยังไง ก็ต้องทำใจค่ะ แล้วพี่เกดจะให้ไอเดียนะคะ หนูจะขอเลิกกับเขา หรือไม่เลิกกับเขา วันหนึ่งก็ต้องแยกจากกันอยู่ดี ไม่จากเป็นมันก็ต้องจากตาย แต่ก่อนจากกันเนี่ยค่ะ จะอยู่ด้วยกันด้วยอารมณ์แบบไหนเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ คือถ้ามันสุดมือสุดเท้าแล้วจริงๆนะ สุดมือสุดทรีนแล้วจริงๆ คือแบบเขาเป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง เขาเป็นคนที่แบบว่าเกาะเมียกิน งานการไม่ทำขี้เกียจเมาหัวราน้ำติดเพื่อนติดพนัน คืออบายทุกรูปแบบอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องแบบว่าหนีไปบวชเลยก็ได้นะคะ หาวิธีให้ตัวเองออกไปจากตรงนั้น แต่ถ้ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้น เขาแย่ในทุกครั้งที่เราคิดมีนะคะ คู่ คู่สามีภรรยานะคะ ที่เป็นแฟนกัน จริงๆเขาก็เป็นคนโอเค แต่ทุกครั้งที่เราคิด แล้วนั่งขุดแซะแขวะในสิ่งที่เราไม่ชอบเกี่ยวกับตัวเขา เราจะมองคู่ชีวิตของเราแบบ สุดทรีนจริงๆ ผักเสี้ยนมาก สับผักเสี้ยนดองในชีวิตของฉันจริงๆนะคะ คือพอเรามองข้อแย่เนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเรามีคู่ชีวิตที่บ๊วยถวย ถ้าอยากเลิกอะค่ะ ถ้าอยากเลิกจริงๆมันเลิกไปแล้ว อันเนี้ยคือมันอยากอยากนะคะ อยากอยากไม่อยากไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวอยากเดี๋ยวไม่อยากอย่างที่หลวงตาบอกเลยอะดังนั้นกลับมาตรงนี้ก่อนเนาะ ทะเลาะกับแฟนบ่อย แสดงว่าตอนทะเลาะอันที่หนึ่งหนูไม่สวดมนต์นะคะ เอาเอาอย่างนี้ก่อนเนาะ อันที่หนึ่งสวดจักรพรรดิมาหลายปีแต่ยังทะเลาะกับแฟน สวดจักรพรรดิมาหลายปีแต่จิตไม่ได้วนเวียนหรือเป็นเนื้อเดียวกับบทสวดทำให้ใจเนี่ยค่ะ มันกุดกรุ่นตุยตุยนะคะ ได้ง่าย การทะเลาะกับแฟนบ่อยบ่งบอกว่าหนูไม่ได้สวดมนต์เก่งนะคะ แต่อาจจะไปบอกก็เป็นคนสวดมนต์ได้นะคะ แต่ไม่ได้สวดมนต์เป็น เพราะถ้าสมมติว่าทุกครั้งที่เราเลือกที่จะทะเลาะกับใครทะเลาะกับใครลองนึกภาพดู คือใจเรามันอยากมีเรื่อง มันติดกับดักอารมณ์ตัวเองนะคะ ติดกับดักอารมณ์ตัวเองคือก็ไปเผลอเอาใจอะไปมองในสิ่งที่ไม่ชอบแล้วก็ไปทะเลาะกับเขาเราอยากมีเรื่องนะคะ ถ้าคนสวดมนต์เป็นหรือคนสวดมนต์จริงๆอะค่ะ เขาจะมีความรู้สึกว่าเสียดายบุญน่ะ ขี้เกียจปล่อยให้ใจขุ่น ขี้เกียจใจขุ่น เขาจะมาอยู่กับแบบช่างแม่ง ช่างหัวมัน ปล่อยเขาไป ขออยู่กับบทสวดมนต์ก่อนนะคะ ดังนั้นอยากเลิกหรือไม่อยากเลิกต้องกลับมาส่วนนี้ยังไงก็ได้แยกจากกันแน่นอน แต่ก่อนจะเลิกอะค่ะ ไปอย่างสง่าผ่าเผยนิดนึง ไม่ใช่ไปด้วยสภาพที่แบบหัวใจก็ยังทุเรศทุรัง ไม่ใช่ทุเรศทุรังขอโทษนะคะ มันจะเป็นแบบว่ากระเปี้ยนะคะ อ่อนเปรี้ยเพลียแรงแบบมันไม่มีกำลังจิตกำลังใจไปแบบคนที่พลุ่งพล่านหุนหันพลันแล่น กับอีกหนึ่งบทบาทถ้าเราไปแบบว่า ฉันสวดมนต์จนสบายแล้ว แฟนฉันมันงี่เง่าเหลือทน โอเค กู๊ดบายแล้วนะจ๊ะ แบบไหนมันสง่าผ่าเผยกว่ากันคะ อีกแบบนึงนะ โอ๊ย รำคาญ ทะเลาะอีกแล้ว มันทำไมมันไม่ตามใจ มันเป็นผัวอีท่าไหนเนี่ย เลิก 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 แบบไหนสง่างามกว่ากัน ดังนั้นแล้วนะ พี่เกดส่งกำลังใจให้นะคะ อันเนี้ยสิ่งที่หนูเขียนมานะคะ พี่เกดเองเคยเป็นค่ะ แล้วก็บ่งบอกว่าเป็นเพราะอะไรคะ เพราะพี่เกดไม่มีกำลัง จิตพี่เกดไม่มีกำลัง พี่เกดเลยยอมที่จะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่เปิดวอใส่นะคะ ก็คือยอมทะเลาะด้วย ยอมลงไปคั่วไปคลุกไปทะเลาะด้วยนะคะ การที่เราจะไปทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งคือใจเรามันมีด้านมืดอยู่เยอะ ใจเรามันไม่สบาย ไม่มีคนอารมณ์ดีคนไหนที่อยากจะไปทะเลาะกับใคร นั่นหมายความว่าใจเราไม่ค่อยดี อารมณ์เราไม่ค่อยโอเค เรายังสวดมนต์ประคองขั้วอารมณ์ให้อยู่ในคลื่นบุญไม่เก่ง มันแค่นั้นเลย อย่าโกรธพี่เกดนะคะ ก็ต้องพูดสะท้อนให้เห็นภาพก่อนว่า สวดจักรพรรดิมาเป็นปี การสวดจักรพรรดิไม่ได้เป็นสิ่งการันตีว่าเราจะไม่ทะเลาะกับใครนะคะ แต่การสวดมนต์นะคะ บทจักรพรรดิ ให้ใจวนเวียนอยู่กับบทสวด จะเป็นสิ่งการันตีแน่ๆว่าเราจะไม่ทะเลาะกับใคร เพราะถ้าใจเราอยู่กับบทสวดใจเรามันสบายอารมณ์เรามันดี เราขี้เกียจไปมีเรื่อง ดังนั้นตอนนี้ค่ะ พอมันเกิดขึ้นเกิดการทะเลาะมันก็เลยว้าวุ่นนะคะ อาการว้าวุ่นเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สะท้อนว่า จิตเราไม่มีกำลังนะคะ เรากำลังไหลไปตามสถานการณ์ไหลไปตามภาพแฟนที่เราเห็นพฤติกรรมที่เราคิดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างพอมันประดังประเดเข้ามาว้าวุ่นเลยทีเดียวเกลียดอะไม่ชอบอะกับพานนะคะเขาแค่เดินตด แถวนี้นะปุ๊บนะเราก็จะแบบโอ้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาทันที ซึ่งโดยปกติแล้วนะถ้าอารมณ์ดีแฟนตดแล้วไปกินควายมาเหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะแต่เวลาโกรธหรือเกลียดกันหรืออารมณ์เราไม่ดีเราพร้อมจะมองเรื่องเล็กๆเป็นเรื่องใหญ่เสมอแล้วเรื่องใหญ่เราก็จะมองเป็นเรื่องใหญ่ๆๆมากดังนั้นแล้วไม่มีอะไรทำร้ายเราได้นอกจากความคิดเน่าๆและอารมณ์ที่มันบูดๆของตัวเราเองนะคะก็ต้องกลับมาตรงนี้เนาะอาการว้าวุ่นอาการไปทะเลาะต่างๆคือเป็นคนสวดมนต์ที่ยังปล่อยให้จิตติดกับดักอารมณ์ตัวเองได้ง่าย พี่เกดคะแล้วมันต้องสวดยังไงอะคะจิตถึงจะแบบว่าไม่ไปติดกับดักตรงนั้นต้องสวดให้จิตเคยชินกับการวนเวียนอยู่แต่กับบทสวดอยู่แต่กับพระด้วยการสวดมนต์เพราะๆถวายหลวงปู่นึกว่าสวดมนต์ถวายหลวงปู่เพราะฉะนั้นในระหว่างตอนสวดหลับตานึกภาพตามนะคะนะโมพุทธายะหลวงปู่ฟังหนูนะคะปั้นเสียงเหมือนนักร้องถวายแก้วเสียงเป็นพุทธบูชาแก่หลวงปู่ดู่ของเราตรงนี้ค่ะ กลายเป็นว่าพี่เกดก็จะนั่งนึกภาพตัวเองอยู่กับหลวงปู่ดู่นะคะมองภาพหลวงปู่ดู่ไปแล้วพี่เกดก็วนเวียนอยู่กับแก้วเสียงของตัวเองสวดเพราะหรือสวดเพี้ยนนะ ใจมันไม่ได้วอกแวกวุ่นวายไปตรงไหนโอกาสที่มันจะไปมองสิ่งที่ตัวเองเกลียดก็น้อยลงเท่ากับว่าจิตมีจุดโฟกัสอยู่เป็นคลื่นพลังอยู่ที่คลื่นพลังงานดีๆเพราะฉะนั้นจิตมันไม่วอกแวกไม่วุ่นวายวิ่งเข้าไปหาความเสียหายต่างๆนะคะเรื่องเสียหายต่างๆที่มันจะทำให้ใจของเราทรุดโทรมมันไม่วิ่งไปเลยนะคะแต่ถ้าสมมติเราสวดด้วยปากนะโมพุทธายะสมองก็คิดไอ้นี่เดินมาคิดแฟบละมันเดินมาแล้วค่ะหลวงปู่สมองไปทางโน้นหัวจิตหัวใจไปทางโน้นใจก็พร้อมบวกแล้วก็หมกไหม้ทันทีแต่ตอนที่เขาเดินมา หลวงปู่ฟังหนูนะคะมานีโนพระศรีสาหาสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆเราอยู่แต่กับแบบเนี้ย ดูสิคะว่าความเป็นเขาที่เดินผ่านมาจะลดลงไปความว้าวุ่นหัวใจที่มันมองไม่เห็นเขาอ่ะก็จะลดลงไปอาการที่อยากจะทะเลาะกับเขามันก็ลดลงไปเพราะอะไรอะมัวแต่คิดว่าจะสวดมนต์เพราะๆถวายหลวงปู่ แอบเห็นอะไรไหมคะการสร้างจุดโฟกัสให้กับชีวิตแม้ในยามที่เจอเรื่องหรือยามที่ไม่ได้เจอเรื่องเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะนั่นจะเป็นสิ่งที่สะท้อนการกระทำและขั้วอารมณ์ที่ตามมาถ้าเราโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เกลียดอาการน่าเกลียดนะคะอารมณ์หมกไหมมันจะเกิดขึ้นออโต้แต่ถ้าเราฝึกให้ตัวเองเคยชินอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองศรัทธาเลื่อมใสเนี่ยค่ะพลังแห่งรักเนาะ มันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้ทุกๆอย่าง ดังนั้นแล้วรักหลวงปู่อยู่กับสิ่งที่รัก รักบทสวด รักการสวดมนต์อยู่กับการสวดมนต์ สวดแบบใส่ใจ ตรงนี้ลองทำดูนะคะ ซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆ ค่อยๆปรับจูนขั้วอารมณ์ของเราจากการที่วิ่งเข้าหาโฟกัสสิ่งที่เกลียดได้ง่าย มาเป็นที่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราชื่นชม ชื่นชอบและรักศรัทธาตรงนี้ค่ะ มันก็จะทำให้ขั้วอารมณ์หรือขั้วหัวใจของเราเนี่ยถูกบิด ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆปรับ เป็นคนที่ไม่โฟกัสกับอะไรที่แย่ได้ยาวนาน แล้วหนูจะอยู่กับแฟนได้อย่างสงบสุขมากขึ้น ที่สำคัญสงบสุขไม่ใช่เพราะเขาดีขึ้นนะคะ แต่เป็นเพราะหนูจัดการใจของหนู แล้วจัดโซนสงบให้กับใจของหนูได้เป็น ส่งกำลังใจให้หวังว่าจะได้ไอเดียจากคลิปนี้นะคะ สาธุค่ะ